มีหัวขบวนเลย นั้นหัวขบวนดีมันก็ไปได้ตลอดอะถ้าหัวขบวนไม่ดีมันก็ล้มทั้งขบวนมันไปไม่ได้เข้าใจป่ะ เข้าใจไหม
ลุงตู่พูดมีนัยยะ <coughs> นะฮะว่า นะลุงตู่แกไปเปิดขบวนรถไฟนะครับแกก็บอกว่าถ้าหัวขบวนมันดีอ่ะมันก็รอดถ้าหัวขบวนมันไม่ดีมันก็ไม่รอดหรอก ก็เหมือนประเทศไทยนั่นแหละมันต้องขับเคลื่อนไปข้างหน้า นะลุงตู่ก็บอกทำให้หมดแล้ว ก็แล้วแต่รัฐบาลใหม่ก็ทำให้หมดแล้วก็ขอให้โชคดีก็แล้วกันนี่ พูดมีนัยยะนะเนี่ย ฝากถึงใครฝากถึงพีรพันธ์หรือเปล่าว่าถ้าหัวขบวนมันดีมันก็ดีอ่ะ ฝากถึงเศรษฐาหรือเปล่า เศรษฐาเป็นหัวขบวนรถไฟที่ดีหรือเปล่าชำรุดหรือเปล่า แต่แอดมองว่านะครับ นะ ก็พูดเป็นในแหละว่า อยากได้รัฐบาลก็ต้องให้หัวขบวนมันดีๆหน่อย ไม่ใช่ไปเอาเศรษฐามาไม่ใช่ไปเอา อะไรมานะครับเศรษฐานี่เป็นหัวขบวนรถจักรที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแอดมินว่าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาเคยด้อยค่าลุงตู่ ด้อยค่ารัฐบาลแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอ่ะ เขาเคยบอกว่า8 ปีมีแต่มืดมนแต่ว่าตัวเองนี่ขายบ้านกำไรเป็นโอ้โห เยอะที่สุด กำไรเพิ่มขึ้น จำตัวเลขไม่ได้ นะขนาดค่าที่ผ่านทางยังเก็บของเขาอย่างเงี้ย ไม่มีธรรมาภิบาลนะคิดดูสิ จนเขาต้องมาแฉ แฉเสร็จถึงจะเลิกเก็บ <coughs> แบบนี้ก็ลักไก่มานานนะเนี่ยถ้าเกิดไม่ มาลงนายกจะเลิกเก็บไหม ถ้าเขาไม่มาแฉจะเลิกเก็บไหม ใช่ไหม นะครับ ขนาดเนี้ยโอ้โหยังเก็บเลยคิดดูสิค่าที่ผ่านทางมันเก็บได้ไงอ่ะ ข้ามคลองสาธารณะตั้งบริษัทขึ้นมาสองฝั่ง แล้วก็เก็บค่าผ่านทางเนี่ย5 บาท5 บาท5 บาทเนี่ย ถ้าเขาไม่แฉก็คงไม่เลิกอ่ะอันนี้ประเด็นสำคัญเลย ใช่ไหม บริษัทไม่มีธรรมาภิบาลแล้วจะมีธรรมาภิบาลขนาดมุสายังได้มุสากันแบบ คนเราเวลามันมุสาเนี่ยมันก็ ไม่ใช่แล้วอ่ะ คนมุสานึกออกไหม ลุงตู่ก็ยังไม่เคยมุสาอะไรเลย นะแล้วถ้ามาบริหารประเทศจะมุสาอะไรอีก นะมันเคยมุสาเรื่องอะไรรู้ไหมเรื่องเนี่ยแหละ บอกวิจารณ์ประเทศบอก8 ปีแล้วมืดมนมากไม่มีอะไรดี อย่างเงี้ย อีกเนี่ยเรื่องอย่างเงี้ยก็ยังมุสาได้อะ ขนาดประเทศตัวเองพัฒนาอะไรบ้างยังไม่รู้อ่ะ โอ้ ลุงตู่ทำอะไรไว้ให้หมดแล้วอ่ะไม่รู้เรื่องเลย แล้วมันจะบริหารประเทศยังไง <coughs> ใช่ไหม เอาแค่2ข้อเนี่ย นะครับคนอย่างเศรษฐามัน ไม่ไหวไอ้มินว่า นะ ปราศัยหาเสียงนะครับเศรษฐกิจไทยมืดมนนะลุงตู่ไม่เคยเจรจากับต่างชาติเลยเราเสียโอกาสไปเยอะแยะอย่างเงี้ย มุสานะ พูดมาได้ไงลุงตู่แกไปเจรจาไม่รู้กี่ประเทศต่อประเทศ นะครับคือมันจะมุสาอะไรขนาดนั้นได้อะมันจะไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยเหรอว่าประเทศไปถึงไหนแล้วอ่ะ เนี่ยจัดประชุมเอเปกนะเชิญซาอุมานะ บินไปโอ้โหผู้นำโลก ไม่รู้ตั้งกี่ประเทศกี่ประเทศ นะครับ เนี่ยลุงตู่พูดมีนัยยะเนี่ยแอดมินว่า นะ สงสัยลุงตู่คงจะได้กลับมาหรือเปล่า <laughs> หัวขบวนมันต้องดีนะ นะครับถ้าไม่ใช่ลุงตู่นี่ ขับรถไฟไม่ได้หรอกแอดมินว่านะ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ